เอาจริงๆนะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องมีดารา ไม่ต้องมีนางเอก ไม่ต้องมีเศรษฐีพันล้าน แต่มันมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนเป็นหมื่นต้องกดไลค์ ต้องแชร์ และต้องหยุดอ่านโพสต์นี้แบบไม่รู้ตัวครับ เรื่องมันเริ่มจากเพจชื่อดังที่หลายคนรู้จักกันดีครับ นั่นก็คือเพจรวม ไอ จี ดารา ที่ปกติเขาจะลงพวกข่าวดารา ความเคลื่อนไหวในวงการบันเทิงอะไรทำนองนั้น แต่คราวนี้เขาแชร์ภาพหนึ่งครับ เป็นภาพของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้ารั้วบ้านของเขา กับข้อความง่ายๆ สั้นๆ แต่ลึกซึ้งเหลือเกินว่า ผมก็อยากมีบ้านสวยๆ หลังใหญ่ๆ แต่งบผมมีไม่มาก รั้วบ้านมันสำคัญเพื่อความปลอดภัย ผมเลยเลือกทำก่อนเลยครับ คำพูดแบบนี้แหละครับ ที่มันไม่ได้สวยหรู ไม่ได้ใช้ศัพท์วิชาการ แต่แม่งจริงใจสุดๆ คนที่เคยลำบาก คนที่เคยใช้ชีวิตแบบต้องเลือกว่าจะซ่อมอะไร จะกินอะไร หรือจะเก็บเงินเพื่ออนาคต เข้าใจคำนี้ดีเลยครับ ในภาพคือบ้านไม้ธรรมดาธรรมดาหลังหนึ่งครับ มีร่องรอยการใช้งานมาเป็นสิบสิบปี หลังคาสังกะสี ผนังไม้และปูนปะปนกัน แต่มันก็ยังคงสภาพอยู่ได้ ไม่มีอะไรพัง ไม่มีอะไรทรุดโทรมเกินไป แต่สิ่งที่เด่นที่สุดในภาพนี้คือ รั้วบ้านที่อยู่หน้าบ้านครับ เป็นรั้วเหล็กดัดสีทอง ลวดลายสวยงาม มีลายดอกไม้ มีเส้นโค้งเส้นเว้า ดูเหมือนหลุดมาจากบ้านเศรษฐีหลังโตๆ แต่ดันมาอยู่หน้าบ้านไม้เก่าๆแบบนี้ครับ หลายคนเห็นภาพนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะคอมเมนต์ บางคนก็พูดขำๆ บางคนก็พูดแรง บางคนก็ประชดประชัน เช่น ประตูกับบ้านไม่เข้ากันเลย หรือเอาประตูไปวางไว้ผิดที่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับ คนเราเวลาทำอะไรที่มันแปลกตา ไม่เหมือนคนอื่น มันก็ต้องเจอคำพูดแบบนี้อยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่ทำให้โพสต์นี้โด่งดังไปไกล ไม่ใช่ภาพครับ แต่เป็นคำตอบของเจ้าของบ้านคนนี้ที่ออกมาโพสต์อธิบายแบบผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าผมไม่ได้มองว่ามันเข้ากันไหม แต่ผมมองว่ามันสวย มันภูมิใจที่เราได้ทำ บ้านถึงจะเก่าแต่ยังใช้งานได้อยู่ แต่ประตูสำคัญที่สุด เพื่อกันเด็กวิ่งลงถนน กันหมาเข้าบ้าน กันคนนอกเข้ามา มันปลอดภัยมากกว่า คนที่บอกว่าไม่เข้ากัน มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องค่อยๆทำ เราไม่ได้มีเงินเยอะมากมายพอที่จะทำทีเดียว ครบจบทุกอย่างครับ คำตอบนี้ครับ ที่ทำให้หลายคนต้องเงียบครับ มันไม่ใช่แค่คำอธิบาย แต่มันคือชีวิตจริงของคนตัวเล็กๆ คนหนึ่งที่มีความฝัน มีครอบครัว มีหน้าที่ และมีงบประมาณจำกัด แต่เขาไม่เคยนั่งรอความสมบูรณ์แบบ เขาเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำได้ เขาเลือกความปลอดภัยก่อนความสวยงาม เพราะเขามีลูกเล็ก เขามีครอบครัวที่ต้องปกป้องครับ และที่ผมชอบที่สุดคือคำนี้ครับ สุดท้ายอะไรที่ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา เราควรภูมิใจนะ ถึงจะเล็กๆ แต่เราทำสำเร็จแล้วครับ มันไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่สำเร็จ ขอแค่เราทำด้วยมือเรา มันก็มีค่ามากพอแล้วครับ แล้วก็อย่างที่เราทุกคนรู้กันครับ ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เนี่ย เวลาเราเห็นอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านหรือมันแปลกตา คนส่วนมากจะไม่ถามหาความจริงก่อนครับ แต่จะรีบยิงมุก รีบแซะ หรือไม่ก็รีบตัดสินทันที ประตูรั้วเหล็กดัดอลังการหน้าบ้านไม้เก่าแบบนี้ ก็เลยกลายเป็นเป้าให้คนบางคนขำ บางคนก็คอมเมนต์แบบเหน็บแนมว่าไม่เข้ากันเลย บ้างก็ว่าเหมือนเอาบ้านกับรั้วมาจากคนละที่กันเลยครับผม แต่นั่นแหละครับ คนเราทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง และคำอธิบายของผู้ชายคนนี้มันกินใจสุดๆ เขาไม่ได้ด่าคืน ไม่ได้โต้ตอบด้วยอารมณ์ แต่เขาเลือกพูดจากหัวใจครับ เขาเล่าว่าทำไมถึงเลือกทำรั้วก่อนบ้านทำไมถึงไม่รีโนเวทบ้านให้สวยก่อน เขาบอกเลยครับว่าบ้านมันยังอยู่ได้ แต่รั้วมันจำเป็นมาก เพราะอะไรครับ เพราะเขามีลูกเล็ก เขาต้องการไม่ให้ลูกวิ่งออกถนน เขาต้องการหมาจรจัดไม่ให้เข้าบ้าน และเขาต้องการคนแปลกหน้าไม่ให้บุกรุกเข้ามา นี่ไม่ใช่แค่รั้วเหล็กครับ แต่มันคือเกราะที่ปกป้องครอบครัวเขาครับผม ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่บ่งบอกว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ มีชีวิต มีหัวใจ ก็คือรั้วนี่แหละครับ ไม่ว่าคนภายนอกจะมองยังไง เขาก็ยังเลือกทำให้ครอบครัวปลอดภัยก่อนสวยงามครับ หลายคนน้ำตาซึมเลยครับ พอได้อ่านคำพูดของเขา เพราะมันไม่ได้พูดแทนแค่เจ้าของบ้านหลังนี้คนเดียว แต่มันพูดแทนคนอีกนับล้านในประเทศนี้ที่กำลังดิ้นรนเพื่อครอบครัว อยู่กับความฝันเล็กๆ ที่ต้องทำทีละอย่าง สะสมทีละขั้น เพราะไม่มีเงินก้อนโตแบบคนรวยครับผม มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าทำไมไม่เก็บเงินให้พอแล้วค่อยทำทีเดียวจบ เขาก็อธิบายว่า เขาไม่ได้มีเงินก้อน เขาต้องทำไปทีละอย่าง ทำเท่าที่พอจะไหวในแต่ละเดือนครับ แล้วนี่แหละคือความจริงของคนส่วนใหญ่ในประเทศเรา ไม่ใช่ทุกคนจะมีงบพร้อม ไม่ใช่ทุกคนจะสร้างบ้านเสร็จในปีเดียว ทุกคนล้วนต้องค่อยๆ สร้างทั้งบ้าน และชีวิตครับ แล้วคำพูดสุดท้ายของเขา มันโคตรจะเป็นแรงบันดาลใจเลยครับ เขาบอกว่าเราสนแค่ว่าเราทำมันสำเร็จแล้ว ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็พอครับผม แค่นี้พอไหมครับกับคำว่าคนธรรมดาที่เก่งที่สุดในโลก เพราะเขาไม่ยอมแพ้ เขาไม่ยอมให้ความจนมาหยุดความพยายาม เขาไม่ยอมให้คำพูดของคนอื่นมาหยุดความตั้งใจของเขา และโพสต์นี้ก็กลายเป็นไวรัลทันที มีคนกดไลค์เป็นพัน แชร์เป็นร้อย คอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจ ทั้งชื่นชม เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องรั้วกับบ้าน แต่มันคือเรื่องของหัวใจคนสู้ชีวิตครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ภาพลักษณ์สำคัญ บางคนยอมเป็นหนี้เพื่อให้บ้านดูดี ยอมลำบากแค่ให้คนอื่นมองว่าตัวเองมี บางคนก็หมดตัว เพราะพยายามให้บ้านดูเข้ากันกับเฟอร์นิเจอร์ แต่อย่าลืมนะครับว่าของที่เข้ากันไม่เคยช่วยชีวิตใครได้ แต่ความตั้งใจและความรักต่างหากที่ทำให้บ้านกลายเป็นบ้านจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่า อย่าไปสนใจว่าบ้านเราจะเข้ากับรั้วหรือไม่เข้ากับโลก ขอแค่บ้านเรามีรอยยิ้ม มีความสุข มีความปลอดภัย นั่นก็พอแล้วครับ